ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ ธนบัตร ฉบับละ20 บาทรัชกาลที่9นะครับ ประเภทเลขสวยนะครับ ประเภทเลขสวย ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับ ธนบัตร ใบละ20 บาทรัชกาลที่9นะครับ ประเภทเลขสวยนะครับ ประเภทเลขสวย นะครับ แนะนำนะครับแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับ หัดสังเกตนะครับประเภทเลขสวยเป็นยังไงนะครับ เล่นหากันเป็นยังไงนะครับ ให้พี่น้องนักสะสม นะครับ ได้รู้จักนะครับได้เข้าใจกับธนบัตรประเภทเลขสวยนะครับ ว่า เขานิยมเล่นหาเก็บหากันยังไงนะครับ ธนบัตรรัชกาลที่9นะครับรัชกาลที่9ประเภทเลขสวยนะครับ เลขสวยเลขมงคลนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับ มาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องนักสะสมครับ วันนี้มานำเสนอธนบัตรรัชกาลที่9นะครับมาดูกันนะครับประเภทเลขสวยนะครับ มาทำความเข้าใจกันนะครับประเภทเลขสวย ของธนบัตรฉบับนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันนะครับ ประเภทเลข9หน้า9หลังนะครับ ครับสังเกตดูนะครับ9หน้า9หลังนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หลักหน่วยเป็นเลข9นะครับเห็นไหมครับ หลักล้านนะครับหลักล้านเป็นเลข9นะครับ หลักล้านเป็นเลข9นะครับ หลักหน่วยก็เป็นเลข9เห็นไหมครับ หลักหน่วยก็เป็นเลข9นะครับ ลักษณะนี้เขาเรียก ก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ ในหมู่นักสะสมนะครับนิยมเก็บหากันนะครับ ในหมู่นักสะสมนิยมเก็บหากันนะครับ แล้วก็มีการซื้อขายกันแล้วนะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับ มีการซื้อขายกันแล้วในกลุ่มนักสะสมนะครับ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับ เลขสวยเลขประเภท9หน้า9หลังนะครับ หลักล้าน คือเลข9นะครับเห็นไหมครับ หลักล้าน ครับ หลักหน่วยก็คือเลข9นะครับ ลักษณะเป็นเลขมงคลนะครับเป็นเลขมงคล9หน้า9หลังนะครับ นิยม เล่นหากันในหมู่นักสะสมนะครับ ก็เลยมาแนะนำให้พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ หัดสังเกตดูนะครับหัดสังเกตดูและทำความเข้าใจดูนะครับ ทำความเข้าใจดูนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บหาสะสม นะครับ ให้มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า ในหมู่นักสะสมเขาเล่นหาประเภทไหนกันบ้างธนบัตรแบบไหนกันบ้างเหรียญกษาแบบไหนกันบ้างนะครับที่มีราคานะครับ วันนี้ก็มาแนะนำ เกี่ยวกับธนบัตรรัชกาลที่9นะครับ ฉบับละ20 บาทนะครับ ฉบับละ20 บาทประเภท9หน้า9หลังนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับบางคนก็ยังไม่รู้ก้าวหน้าก้าวหลังคืออะไร เป็นยังไงลักษณะยังไงนะครับ ก็มาทำความรู้จักกันเลยนะครับมาทำความเข้าใจกันเลยนะครับก้าวหน้าก้าวหลังเป็นยังไงนะครับ หลักล้านนะครับคือเลข9นะครับ หลักล้านนะครับคือเลข9หลักหน่วยก็คือเลข9นะครับ นั่นคือก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ นั่นคือก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ ให้พี่น้องนักสะสมนะครับเข้าใจไว้ด้วยนะครับนี่คือก้าวหน้าก้าวหลังนะครับ จะได้เก็บหาสะสมกันถูกนะครับ เป็นเลขมงคลด้วยนะครับเป็นเลขมงคลด้วยนะครับ นิยมเก็บหากัน ในกลุ่มนักสะสมนะครับในกลุ่มนักสะสม นะครับ พี่น้องนักสะสมนะครับ อยากจะสะสมธนบัตรนะครับมือใหม่นะครับอยากจะสะสมธนบัตรเหรียญกระสาบนะครับ เราก็มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ทำความรู้จักกับเหรียญกับ เหรียญกระสาบกับธนบัตรที่เราอยากต้องการสะสมนะครับมีประเภทไหนบ้างที่เขานิยมเล่นหานิยมสะสมกันนะครับที่มีราคา นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอ ธนบัตรใบละ20 บาทรัชกาลที่9ประเภทเลขสวยนะครับ ชนิด9หน้า9หลังนะครับ มาทำความรู้จักมาทำความเข้าใจกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพี่น้องนักสะสมครับ นะครับ ก็มานำเสนอกันนะครับ มานำเสนอให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมกันนะครับ ก่อนเราจะเก็บหาก่อนเราจะสะสม ให้เรียนรู้กันก่อนนะครับว่าจะเก็บหากันยังไง นะครับ ธนบัตรประเภทไหน เหรียญกระสาบประเภทไหน ที่เก็บหาแล้วมีราคานะครับ ที่เก็บหาแล้วมีราคานะครับในกลุ่มนักสะสมที่นิยมเก็บหากันนะครับเป็นประเภทไหนบ้าง นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ อันนี้ก็มานำเสนอธนบัตรรัชกาลที่9นะครับรัชกาลที่9ฉบับละ20 บาทนะครับ ชนิด9หน้า9หลังนะครับ9หน้า9หลัง เพื่อนฝูงนักสะสมบางท่านนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจว่า9หน้า9หลังเป็นยังไงนะครับ ยังไม่เข้าใจอาจจะยังไม่เข้าใจก็มีนะครับ ว่า9หน้า9หลังเป็นยังไง นะครับ เราก็ลองมาดูกันนะครับ9หน้า9หลังเป็นยังไงนะครับผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับ มาดูกันไปอย่างช้าๆนะครับ หลักล้านนะครับหลักล้านก็คือเลข9เห็นไหมครับ นะครับ หลักหน่วยก็ต้องเป็นเลข9เช่นกันนะครับ หลักหน่วยก็เป็นเลข9เช่นกัน นะครับ เลขประจำหมวด ตรงนั้นถ้าเป็นไปได้ เป็นเลข9ด้วยก็ดีนะครับก็ดีนะครับแต่มันไม่ใช่สำหรับสำคัญอะไรนะครับ นี่คือธนบัตรประเภท เลขสวยชนิด9หน้า9หลังนะครับ มาแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับ ได้เข้าใจได้เรียนรู้กันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าทางช่อง ของเราประกาศรับซื้อนะครับคือประกาศรับซื้อนะครับแนะนำคือแนะนำนะครับ ถ้าประกาศรับซื้อคลิปไหนประกาศรับซื้อนั้น เราซื้อจริงนะครับ เราซื้อจริงนะครับ นะครับ ในเพื่อนเพื่อน พี่น้องนักสะสมทั้งหลายนะครับถ้าไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับใน คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะครับ มีอะไรไม่เข้าใจยังไงนะครับ หรือจะมาปรึกษา เกี่ยวกับเหรียญเกี่ยวกับธนบัตรนะครับ คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับทางใต้คลิปนะครับ ยินดีนะครับยินดี นะครับ ยินดีให้ความรู้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกท่านนะครับ แต่กับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับพี่น้องครับ จะได้มีกำลังใจนำคลิปใหม่ๆคลิปดีๆความรู้ดีๆสาระดีๆมานำเสนอพี่น้องนะครับนักสะสมนะครับ นี่คือธนบัตรฉบับละ20 บาทนะครับรัชกาลที่9นะครับ ประเภท9หน้า9หลังนะครับ9หน้า9หลัง นะครับ ที่นิยมสะสมกันในหมู่ นักสะสมนะครับนิยมเล่นหากันนะครับ เป็นลักษณะเลขมงคลด้วยนะครับเป็นลักษณะเลขมงคลด้วยนะครับ นะครับ นะครับ ก้าวหน้าก้าวหลังเป็นยังไงลองมาดูกันอีกทีนะครับ ลองมาดูกันอีกทีนะครับ เลขหลักล้านนะครับเลขหลักล้านก็ต้องเป็นเลข9นะครับเห็นไหมครับ ต้องเป็นเลข9นะครับ หลักหน่วยก็ต้องเป็นเลข9นะครับ เห็นไหมครับด้านบนก็เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หลักล้านต้องเป็นเลข9หลักหน่วยก็ต้องเป็นเลข9นะครับ นั่นคือ9หน้า9หลังนะครับ นั่นคือ9หน้า9หลัง นะครับ พี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับ ก็ลองหัดสังเกตดูนะครับว่า ในธนบัตรของเราหรือเหรียญกษาปณ์ของเรานั้นนะ มีอะไรผิดปกติ เกิดขึ้นบ้างนะครับ ถ้า มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นในธนบัตรหรือในเหรียญกษาปณ์ของเรานั้นนะครับ นั่นคือ เหรียญแปลกธนบัตรแปลกแล้วนะครับ นิยมเล่นหากันแล้วนะครับ นะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกัน ในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ